สวัสดีวันหยุดวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้น้องๆนะครับที่โรงเรียนชวนครูอ้นนะครับไปเที่ยววัดนะครับวัดเขาบรรจบที่อำเภอมะขามจันทบุรีนะครับวัดสวยมากนะครับไปถึงก็ไปกราบพระก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วเราก็มาสัมผัสธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับนั่นก็คือนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับที่ข้างวัดใกล้ๆกับศาลาที่เราไปไหว้พระเมื่อกี้นะครับตอนนี้น้ำแรงมากเพราะว่า อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับแล้ววันนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับเรามาเดินทางมาก็ฝนตกนี่นะครับถ่ายไปสักพักหนึ่งฝนตกลงมาก็ไปหลบก่อนนะครับบรรยากาศที่ได้ก็คือสวยงามมากนะครับอากาศสดชื่นนะครับมีหมอกที่ภูเขามีน้ำไหลแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลาก็รู้สึกผ่อนคลายดีพอสมควรนะครับวันนี้ไปกับครูเต็มกับครูไผ่นะครับมาด้วยกันสามคนนะครับสู้ชีวิตมากนะครับฝนตกก็หลบร่มก่อนฝนหยุดก็ออกมาถ่ายรูปต่อนะครับครูเองก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะครับในวันนี้มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะครับตรงนี้แต่ว่าก็ถ่ายได้นิดเดียวเองเนื่องจากว่าฝนตกลงมาหนักก็ไปหลบฝนก่อนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศเอาเป็นว่าใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับวัดสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากครับ